เอมมี่
น้องเอมมี่นะคะ สีส้มนะคะ
กำลังจะขึ้นมาโชว์ตัวบนท้องฟ้าแล้วนะคะ
เสือมาแล้ว
เดี๋ยวแม่ขอติด
ไม่มีลม
เหนื่อย เหนื่อยไหมคะ
ลมไม่มีค่ะ
ยังไม่มีจ้ะ
ไม่มีลมเลย
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ
พ่อตับแตก
เหนื่อยไหมพ่อ
เอาเลย เอาเรื่อง
โอ้โห
เปียกหมดแล้ว
หิวโหยหิวโหย
อ้าว บอลหล่น